อามิวกินข้าวกับไข่ค่ะทุกคน อร่อยนะคะ ไข่แดงต้มกับข้าวเหนียวค่ะ อร่อยมากๆ อร่อยมากๆค่ะ หยิบกินเองได้ด้วยนะคะทุกคน หนูเก่งไหมคะ โอ้เก่งมากๆค่ะทุกคน ว้าว เคี้ยวให้หมดก่อนลูกก็เอาใหม่ <laughs> โอ้ยเคี้ยวฟันดังกดกด อุ้ยกล้องหลังมันไม่ค่อยชัดอะมิว แอะแอะทำไรอะ มาหาแม่เร็ว มาหาแม่เร็ว ไม่มีการฟังจ้ะล้วงต่อไป อ๋ออ๋อ จะเหยียบปลั๊กไฟบ่เนาะ <laughs> อุ้ยปากเป็นคราบอามิวกินอยู่ เสียงดังแท้เขารับเขานอนบนละ เหมือนคนเสียงดังค่ะคุณผู้ชม มีคนเสียงดังค่ะคุณผู้ชม เสียงดังมากเลย อามิวนั่นเอง ดูแม่สิวขึ้น เปิดใจให้ขี่แล้วแน่ เปิดใจให้ขี่แล้วแน่ มาเล่นรถกันค่ะทุกคนหนึ่ง หนึ่ง เราทำอย่างนี้นะคะ วุ่นวุ่น วู้ไปไกลมากเลยเย้เย้ เย้เย้เราชนะแล้วเย้เย้ เอ้า มีคนเล่นเหมือนเราค่ะทุกคน เราจะเล่นรถกัน หนึ่งสองสาม ไปชนพัดลมเลยค่ะทุกคนจะมีใครเดินไปหยิบให้แม่หรือเปล่านะ อุ้ย เอ๊ะค่ะไม่ทำค่ะ